สวัสดีครับ ก็ จะมาคุยเรื่อง รมดำปืนยาวครับ ก็ปืนยาวกับปืนลูกซองปืนลูกกรดปืนอะไรนะ ก็คือปืนยาวอะครับ มัน ถ้าจะรมดำร้อนเนี่ยผมก็ได้เรียนไปแล้วครับว่าเตรียมเงินไว้เลยครับ 3,000 5,000 ค่าน้ำยาเนี่ย พันแก่ๆเกือบ 2,000 ค่าถ่าน อีกประมาณ 500 ถึง 1,000 ค่า อ่างสำหรับต้มนะครับ ซึ่งก็ต้องไปสั่งทำจากร้านสแตนเลสมานะครับเขาก็จะคิดอยู่ประมาณ 2,000 บาทครับ นอกจากว่าคุณรู้จักกับร้านสแตนเลสซึ่งเขาอาจจะเอาเศษๆมาทำให้คุณแต่ปกติเนี่ยเขาก็จะตัดแผ่นใหม่แล้วคิดราคาทั้งแผ่นครับ อันนี้คือระบบของการทำอ่างที่ร้านสแตนเลสนะครับคือผม เคยอยู่ข้างร้านสแตนเลสครับ ต้นทุนเนี่ย คือสิ่งที่คุณจะต้องลงทุนเนี่ยในการจะรมดำร้อนปืนยาวเนี่ยนะครับมันก็ เนี่ยสูง คราวนี้ ผมถึงได้ พยายามทำ รมดำเย็นสูตรทาออกมา เพื่อแก้ปัญหา เรื่องปืนยาวเนี่ยแหละครับเป็นสำคัญ คือ มันลงทุนสูงเกินไป มันไม่สะดวกมากครับผมทำเนี่ย บ้านนี่ระเบิดเลยครับพื้นน่ะ ก่อไฟบนปูนปูนระเบิดเลยครับมันร้อนจริงๆ ก็ก่อถ่านนะครับ มันก็จะมีคำถามเข้ามาตลอดครับว่าชุดเล็กทำได้ไหม มันทำไม่ได้ครับ ผมจะพูดยังไงดีอะ มันเหมือนคุณจะ ย้ายบ้านนะครับ คุณเอา10 ล้อมาขนน่ะ บ้านคุณของเยอะขนาดคุณต้องเอา10 ล้อมาขนน่ะ คุณเอากระบะมาขนได้ไหมมันขนไม่ได้ครับ ประมาณอย่างนั้นแล้วกันเนาะหรือยังไงดี มันไม่ได้อะครับมันไม่พอ ก็พยายามจะ ให้บอกทางร้านบอกว่ามันพอมันไม่พอครับมันไม่พอผมก็บอกว่ามันไม่พอครับ คือบางท่านก็ จะเอาให้ได้อะจะให้มันพอให้ได้ก็แล้วแต่ครับแต่สุดท้ายอ่ะ ก็ต้องมาซื้อเติมเพิ่มขึ้นไปครับมันก็เสียเวลาเปล่าๆแล้วก็เสียถ่านเปล่าๆครับถ่านเดี๋ยวมันก็ไม่ใช่ถูกนะ คุณต้มเนี่ยต้มเป็นชั่วโมงอะครับกว่าที่จะ เร่งความร้อนให้มัน ถึงได้ปริมาณน้ำขนาดนั้นนะครับน้ำยาขนาดนั้นอ่ะ มัน ดังนั้นเนี่ยผมก็เรียนแนะนำ ว่าถ้า มันไม่ไหวก็อย่าฝืนครับ คืองบไม่ถึง ก็อย่าทำครับหรือว่า ความสะดวกอ่ะมันไม่มีอ่ะอย่างสมมติอ่ะผมอยู่ทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ยจะให้ผมรมดำร้อนเนี่ย ปืนยาวเนี่ยแล้วก่อถ่านเนี่ยเป็น โอ้โหสุมเป็น ไหว้เจ้าที่ภูเก็ตอย่างนั้นน่ะที่เขาให้วิ่งผ่านถ่านอย่างนั้นน่ะมันทำไม่ได้ครับ มันทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ก็ รมดำเย็นสูตรทางเลยครับ ก็จะมี บอกอีกว่าโอ้ยรมดำเย็นสูตรทามันไม่ดี มันไม่ดีของคนอื่นครับมันไม่ใช่ของผม เนาะผมก็เรื่องนี้ผมว่าผมก็เพิ่งพูดไปนะมันก็มีประเด็นนี้เข้ามาอีกแล้วอ่ะ คือไม่ได้รำคาญลูกค้านะครับก็เข้าใจว่าอยากจะประหยัดก็ถ้าอยากประหยัดก็สูตรทานั่นแหละครับแล้วทำให้มันดี ปัญหาคือมันไม่ใช่ว่าวิ ของไอ้ใครคนช่างมันแต่ของใครก็เหอะมันห่วยแล้วคุณจะมาบอกว่าของผมก็ห่วยเหมือนกันผมก็บอกแล้วว่า มันไม่ใช่ว่าคุณว่า มิตซูบิชิห่วยรถนะครับคุณก็เลยบอกว่าโตโยต้ามันจะต้องห่วยไปด้วยมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ว่ามันเป็นรถกระบะเหมือนกันแล้วมันจะต้องห่วยเหมือนกัน อย่างบอกมิตซู 4D56 พอบูทหนักๆน้ำดัน มัน ก็มันก็เป็นเฉพาะไอ้มิตซู 4D56 มันไม่ใช่ว่า ไอ้ อีซูซุ 4JJ อะไรมันจะดันด้วยเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันคนละยี่ห้อกัน บางคนก็บอกมันอันนั้นมันได้นี่มันไม่ได้อะไร มันคนละยี่ห้อกันครับมันไม่เกี่ยวเนาะ ก็ เรียนแนะนำแบบนี้ครับสั้นๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ